ตอนนี้6 โมงครึ่งนะครับหน้าตาชั่งทั้ง2ศึกเลยนะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยแล้วก็ศึกจิตเมืองนนท์นะครับผมก็ยังเหลือคู่นักชกอีกประมาณ4คนนะครับที่ยังไม่ผ่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ฟังกันแบบรวดเร็วเลยเพราะมี2ช่องก็ต้องทำเวลากันนิดหนึ่งนะครับเปิดหัวด้วยกล้าพิชิตสิทธนาเคเจอกับสิงห์ภูมิใจเต่งเชียงใหม่นะครับผมทางช่อง9 3โมงนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด114ปอนด์นะครับคู่นี้มีโอกาสไม่ครบยกสูงเลยถ้าสไตล์สิงห์ภูมิใจก็มวยเหนือบูดูดุดันนะครับกล้าพิชิตก็เตะขาต่อยหมัดตามสไตล์ลูกเขาขวางนะครับผมก็คู่นี้มีโอกาสไม่ครบยกนะครับผมแต่ต้นผมชอบกล้าพิชิตนะครับชกที่นี่บ่อยแล้วก็ชกกลางวันบ่อยดูว่าความคุ้นชินคุ้นเคยดีกว่านะครับน้ำหนักผ่านสบายคู่ที่2ทรงเทงชอรัตนชัยครับนักชกจากกัมพูชาเจอกับเพชรขุนศึกสประวัติเมืองนะครับผมทางคู่นี้ชกพิกัด108ปอนด์นะครับทงเทงลดจุด5ไม่มีปัญหาเพชรขุนศึกเนี่ยเพิ่งมาชั่งตอน6:20นะครับก็ลดไป 1.9 นะครับก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าช่วงหลังก็ชกแต่รอบนอกภูทรมาตลอดนะครับทงเทงก็ต่อยที่ช่วงที่ประเทศเพื่อนบ้านมานะครับผมก็ชกมา 4-5 ไฟก็ชนะรวดเลยดูว่าสภาพร่างกายดูไม่เป็นรองเพชรขุนศึกแน่นอนนะผมว่าน่าลุ้นทงเทงก่อน3ยกได้ลุ้นได้เสียวก่อนนะครับจะแพ้ก็แพ้ลูกความเป็นมวยนะครับส่วนคู่รองขวานฟ้าปอนิพนธ์พันธ์นะครับเจอกับภูดาวออโต้อาวันนะครับชั่งพิกัด43ครึ่งคู่นี้น่าสนใจเลยสดกำลังสดเจอกันทั้งคู่นะครับฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่แต่ภูดาวช่วงหลังต้องบอกว่าอาวุธหนักแรงมีโอกาสปิดเกมน็อกก่อนเลยคู่นี้ต้นๆผมชอบภูดาวนะครับผมขวานฟ้ามาลดครึ่งโลก็เหนื่อยนิดนึงวันนี้นะครับส่วนเมธีสสต้อย8ริ้วเจอกับเพชร8ริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ122ปอนด์มาลดคนละจุด4 จุด 3ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมก็ผ่านกันครั้งเดียวทั้งคู่เลยเมธีเก่าเขาในเหนียวนะครับผมส่วนทางด้านเพชร8ริ้วฝีมือจัดจ้านความเร็วอาจจะอยู่ที่ฝั่งเพชร8ริ้วแต่ลูกหนักแรงแล้วก็ลูกเก๋าจะอยู่ที่เมธีคู่ที่ผมชอบเมธีต่อ1ปอนด์ไม่น่ามีปัญหานะครับผมด้วยจังหวะลงในวงในปั้มในมีลูกบิดเหลี่ยมมีลูกเก๋านะครับผมคู่นี้ก็ฝากไว้4คู่นะครับผมทางช่อง9นะครับกล้าพิชิตธงเทงภูดาวแล้วก็เมธีนะครับแล้วก็ขยับมาช่วง6โมงนะครับประเดิมวันนี้นะครับผมในศึกจิตเมืองนนท์นะครับทางช่อง JKN 18 6โมง10นาทีถึง2ทุ่มนะครับผมเปิดหัวด้วยเผด็จศึกออโต้อาวันเจอกับเชิงเอกสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์122ปอนด์นะครับผมคู่นี้เผด็จศึกฝีมือจะดูดีกว่าหน่อยนะครับผมแต่ต้องยอมรับเชิงเอกนี่ก็เก๋าพอตัวอยู่เหมือนกันแต่ผมว่าซื้อสภาพร่างกายเผด็จศึกได้ชกต่อเนื่องกว่านะครับส่วนคู่ที่2นะครับอาปาเช่เพชร40,000นะครับ122ปอนด์นะครับก็มาถึงเวทีช้าหน่อยมาลดไป 1.9 นะครับเจอกับท็อปกันไลออน 55 นะครับผมหรือว่าไซส์อสูรเดิมนั่นเองมาอยู่กับพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับผมอาปาเช่ต้องบอกว่าโคตรยาวโคตรใหญ่โคตรสูงวันนี้ชกตอนเย็นอาปาเช่มีโอกาสฟื้นสูงมากๆนะครับผมชอบอาปาเช่นะครับส่วนคู่ที่3สี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับผม130ปอนด์เจอกับเพชรผาแดนจิตเมืองนนท์คู่นี้130เท่ากันมาชั่งครั้งแรกผ่านทั้งคู่ไม่มีปัญหาเลยน้ำหนักไม่มีใครขาดไม่มีใครเกินสบายๆนะครับผมคู่นี้ฝีมืออยู่ที่ เจ้าสี่กั๊กแต่ถ้าลูกหนักลูกแรงลูกบู๊ลูกสู้และบรรยากาศจะอยู่ที่เพชรผาแด่นคู่นี้ต้นๆฝีมือผมชอบสี่กั๊กไปก่อนนะครับฝีมือความยาวแล้วก็เป็นมวยจุกจิกชกยากนะครับผมดูฝีมือทำลายจังหวะดีถ้าเพชรผาแด่นจะชนะก็ต้องลุ้นไปปลายบทเบียดไปปลายแล้วก็บรรยากาศพาไปส่วนคู่เอกนะครับเพชรมรกตชลบุรีอัพมวยไทยนะครับเคยแพ้มาเมื่อช่วงที่สภาพร่างกายไม่ดีนะครับผมเจอกับพรพิทยาชวิมลศิลป์มาลดไป 1.2 ถือว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเป็นนักมวยที่ลดน้ำหนักเก่งอยู่แล้วนะครับผมคู่นี้134เท่ากันนะครับเพชรมรกตน้ำหนักผ่านสบายผมมองว่าสภาพตอนนี้ชั่วโมงนี้เพชรมรกตดูใช้ได้เลยนะครับเนื้อตัวดีมาดีมากๆนะครับหน้าตาสดใสสดชื่นดูว่าวันนี้จังหวะฝีมือทางมวยดูดีกว่าน่าจะต้อนเอาชนะพลอยวิทยาไปได้นะครับฝากไว้4คู่ทางช่อง JKN นะครับเผด็จศึกอาปาเช่4กั๊กแล้วก็เพชรมรกต4แดงเลยนะครับผมก็ฝากไว้ทั้ง2ช่องวันนี้นะครับผมส่วนใครชอบและเชียร์ก็ตามกันมาได้นี่ก็เป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับส่วนใครที่อยากดูคลิปบทสัมภาษณ์รวมไปถึงวิทัศนวิจารณ์นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ YouTube ของเราเอาไว้นะครับ Muaythai2000 นะครับส่วนไลฟ์สดหน้าตาช่างเพจ Muaythai2000 เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ